โอ้ยอันนี้แบบ อะไรมันนะ
โอ้เท่านี่
จมูกมันนะ
จมูกมันอะ
โอ้ อันนี้เขาเรียกบึนบือมันนะเนี่ยตรงเนี้ย
นี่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 
มันมีเนื้ออยู่นะพ่อเนาะ
มีกะลูกในชุดยอดเลยพอ
เออ
โอ้
แดงๆนี่สุกไหมเนี่ย
ชกกะโอ้
แต่มันมันเป็นอย่างเงี้ยเนื้อของมันนะเอกลักษณ์ของมันละ
โอ้โทอะไรเป็นเปลี่ยนเป็นมือมัน
สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันในป่าไผ่นะครับกับบรรยากาศเก่าๆนะโอ้โหป่าไผ่เราโทรมมากครับยังไม่ได้ทำอะไรเลยวันนี้พ่อมีของเด็ดนะโอ้ก่อไฟรอของเด็ดอะไร
ฮะ นี่นี่มาพอ
ฮะ
เนี่ย
อุ้ย เฮ้ยหัวมันมันถ่ายใกล้ไม่ได้ป่ะหัว
ฮะกะ
มันถ่ายถ่ายไม่ได้
โอ
วันนี้หัววัวเอาดูดูผ่านๆแวบๆเป็นหัววัวใหญ่เลยนะ
้ อืม โหใหญ่นะพอชื่อเขามาทับขายฮือ
อ๋อเขามาถ่ายมาขายแล้วพ่อแล้วพ่อจะมาทำอะไรเนี่ย
เออ เนี่ยพอได้เผานะเผามันเหลืองเออเจอปล่อยโจ้เป็นหูเลย
จอเป็นหัวเลยหัวมันถ่ายไม่ได้ว่าเป็นหัวเลยมันมันถ่ายไม่ได้มัน
โจ้เป็นหู อันกะอันก็เขาโกกหน่อยกะเขาโกก
หั่นเนาะ
เออหั่นเป็นกุ้มเป็นกุ้มมันกะ
หั่นเออหั่นเป็นชิ้นหั่นเป็นชิ้นเนี่ยจะได้ครับ
มันจิ้นใจหน่อยเนอะอันนะสามร้อยนั่น
สามร้อยเหรอเอ้ยไม่แพงมั้งผมว่าได้อยู่นะสามร้อยมันมันถ่ายใกล้ไม่ได้คุณผู้ชมถ้าเราไปถ่ายแบบเป็นหัวชัดๆเลยมันจะติดเหลืองนะ
เออ แพงผมมันใหญ่ขนาดนะ เผาแล้วเนอะ
เผาเลย
เผาเลย
มางั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้รอให้พ่อเผาเสร็จก่อนนะเดี๋ยวมาเจอกันครับ โอ้ยหนักนะเนี่ย อือหือ ปึ้ง
เฮ้ย
เอ้ยมุมนี้มองไม่ไม่รู้ว่าเป็นอะไรครับนี่ก็เผาไฟอย่างนี้เลยเนาะ
เผาเนี่ยเรากูไม่เผาจนลำปิดปีเลย
มา ป่าไผ่แล้วก็โอ้โห
โอ้
หาเวลามาทำนะพ่อเนาะ
ทำกะอันนี้มันผลกำลังตัวเดียวนี่แหละ
หน่อซุปตอพ่อ
ตัวนี้นะ
กินได้ยังเกี่ยวข้าวแล้วนี่
ไรไรกะโอ้ โอ้
ไม่หาเดี๋ยวหาปลามามาแกงหน่อ หน่ออยู่ในนี้
สามเดือนสามเดือนกว่าแล้วนะเมื่อเป็นวัน
เออ ตั้งแต่เขาทำหว่านกล้าข้าวนะตอนนี้เขาเกี่ยวข้าวตีข้าวแล้วอ่ะสามเดือนละ
เมื่อมันตีเข้าแล้ว เดี๋ยวละ
เยอะแล้วครับดำปีเลย ใกล้ๆอย่างนี้เลย
โอ้
นี่จากดำๆนะครับเอาน้ำลดหน่อยแล้วก็เดี๋ยวจะขูดออก
นี่ครับขูดแล้วครับนี่
เนี่ย ขนออกหมดเลยนะครับ
อืม
อืม ไปเดี๋ยวเราขูดให้สะอาดล้างให้สะอาดนะครับ
อืมค่ะ
เดี๋ยวมาเจอกันครับผม หลังจากล้างขูดเสร็จสะอาดนะครับตรงส่วนเนื้อนี่เราก็ปอกเอาที่มันดำๆออกเลยเนาะ
นี่
<laughs> มีอุปกรณ์นี้นะเอาไว้สับกระดูกมีดไม่ไหวครับ
มันได้น้ำมีดนะ
กระดูกมันแข็งนะ โอ
ปวดเท้า
้
นี่ โอ้โห
ดู
โจดังหูเลย
จอจอทั้งหัวเลยครับ แดงโอ้ย นี่ลิ้นลิ้นก็จอเลยเหรอ
โจ๊กอ่ะ
จอเป็นก้อนเลยเนาะ
กวนเนี้ย
โอเค
นิดหน่อย
ทั้งหมดใน อ่าหัวทั้งหมดนี่คือจอหมดเลยนะ
ตัวบนเลยล้างก่อนล้างดีดีก่อน
หลังเสร็จก็ใส่หม้อที่จะจอเลยครับโอ้โหนี่เป็นแก้มมัน
โจเลย โจหมดเลย
หัว
หัว ปวดท้องเดี๋ยวโม่เลยอะ
น้ำที่จะจอ
เอาละครับไหม
น่าจะหลายน้ำอยู่
โอ้โหเดี๋ยวโคกอยู่ห้อยนะ
โหโหวัวทั้งหัวเลยครับ แล้วก็นี่ครับเครื่องเตรียมไว้แล้ว
มา หอมขาวหอมเหลืองอันนี้อย่าเชนเนอร์ก็ผงขมิ้นชูรสเกลือแล้วก็พริกนะครับ
อ่า พริก
อันนี้พริกแห้งนะ
พริกแห้งพริกใหญ่แห้งนะครับเอาสีมันแค่นี้นะครับ
อืม เออ มาเออเนี่ย
แต่ที่เด็ดคือนี่แหละอย่าใส่เนื้อความหอมจะได้ตรงนี้ครับ
เออนั่นแหละ นี่นี่ครับ
อืม
อืม
กระเทียมเป็นสีแดงนี่
อืมนั่นพริกนะกัน
พริกแดงพริก โอ้ระวังนะว่า
โอ้ มา
โคกมันหนักครับปึ๊บ
เออ มาไปเลย
ใส่น้ำตาล
อืมน้ำตาลหน่อย
ของแขกครับ หั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆเงี้ยมันจะละลายหมดแล้วต้มนานอยู่แล้วครับ
อืมจ้ะ ได้หมดอืมแม่น่ะ
ตุ๋น จอนานอยู่แล้ว เริ่มจาก
นี่เกลือนะครับเกลือ
เกลือเกลือครับ ปึ๊บ โอ้
มานี่
สองช้อนเลยเนาะโอ้หัววัวตั้งหนึ่งหัวเนาะ
นี่ช่องซ่อนก่อน อืมนี่จะประมาณนี้
หนึ่งช้อนเลยโอ้ย
นี่
เฮ้ยหนึ่งช้อนเลย
อืมซ่อนเลย
หัววัวหนึ่งหัวครับ
นี่ครับผงขมิ้น
อ่านี่ก็ ช้อนหนึ่งเลย
ช้อนกึ่งนี่กำลังปีท้ายนะเนี่ยนี่เลยเดียดกำแล้วนี่นี่
ทีเด็ดมัน
นี่
ยาใส่เนื้อ
ใส่ไปเลย
นี่สองช้อนเนาะ
สองช้อนค่ะ นี่
อื
โอ้นี่
ม
เอาละครับเรียบร้อยโอ้
นี่แหละ เครื่องน้อยๆแต่สุดยอดแน่นอน
ไปอัดเข้า
ช่วยกันคนเดียวไม่ไหว
ฮะ
เผาบดไปชุดหนึ่งแล้วไงถ่านมันเลยเยอะครับ
เออนั่นละ นี่ครับมาเลยครับเอาเลย มา โจโหโวนะครับเอา เนี่ยเนาะ
อืม
เอาสุดยอดปิดผาไปเลยครับผาไว้โอ้
จอไว้ครับ เพราะว่าใช้เวลากี่นาที
ไม่ใช่ โอ้สองสามชั่วโมงค่ะ
ไม่ใช่สามชั่วโมงก็ไม่ได้จะได้นะพ่อผมว่าเป็นสี่ห้าชั่วโมงนั่นแหละ ค่อยๆตุนไปเนาะ
ก็เลยก่อน เออก็ก็ตุนค่ะเท้าพังน้ำไปมันได้เนอะตุนเฮลิตี้เลยอ่ะ
เดี๋ยวเราดู ครับ
อันเนี้ยโจโหโวเนี่ยผมเคยกำตือโจเป็นหูเนี่ยนะ นี่เราติดตามนะครับมันจะเป็นอย่างไร
ไป
ทำอะไรตีนะปิดผาไว้กดแพ้ทำงาน
ตอนเราตุ๋นนี่คือฟืนเต็มตรงนี้นะ
ปืนเคียง เคียงไหนรัวมาเลย
อันนี้ดูรอยดิมันล้นมันแบบน้ำแห้งไปหลายรอบครับคุณผู้ชม
เออนั่นกะ มา
มามาดูกัน
ปิดแล้วเลย
เป็นไงครับน่าจะได้แล้วหลายชั่วโมงมากแล้ว
เอา เป่า
อุ
นั่น้
ย ดูหลายชั่วโมงดูน้ำครับแห้งไปเยอะมากแล้วเอาไปครับ
มา เออ
ปึ๊บ
หมดเข้า
มันยังมีควันอยู่มองไม่ค่อยเห็นเออ
มา
ดึงหัวใหญ่ๆครับ
ควันตรงนี้ โอ้
อุ้ยอุ้ย
โห โอ้ตัวแล้วโอ้โอ้
อุ้ยอุ้ย เปื่อยไม่เปื่อยดูครับ
ปุ๋ยเออ หมดโท เออ
อุ้ยร้อนๆปึ้ง
ปอฮะ เออ
หนึ่งชิ้นครับ
เนี่ย
ร้อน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 
เดี๋ยวเดี๋ยวพักกันหน่อยพักกันหน่อย
หนึ่งสองสามปึ๊บ
อาด
โอ้ย
โอ้
เปื่อยสุกหมดแล้วครับ ลิ้น
เข้า เอาเข้า
ยังไม่หมดแล้วเนี่ย
เตรียมปึ๊กเลยอะ
อันนั้นหลุดหมดแล้ว
ดูแล้ว
แก้มมันโอ้ยเนื้อแก้มดูดิ
โอ้โธ่นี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 ่
เนื้อแก้มเน้นๆเลยอ่ะ
สุดยอดเลย
โอ้ยอันนี้แบบ อะไรมันนะ
โอ้โธ่นี่
จมูกมันนะ
จมูกมันอะ
นี่เหงือกมัน เอาไว้ซดนะครับ โอ้โหนี่เข้มข้นแน่นอน
เอาละค่ะ
หัววัวหนึ่งหัวครับเต็มโต๊ะ
โอ้โธ่
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันจะเปื่อยไหมมาฉีกดูกันสุดท้ายครับน้ำซุปเราต้นหอมผักชี
โอ้ สุดยอด
ควันพวยพุ่งครับร้อนๆเลย
เพิ่มความหอมหน่อยนะอย่าเสียเนื้อ
ใส่เนื้ออุ้ยไอไอขึ้นกล้องเลย
โอ้
โอ้ยกลิ่นมาเลยอะหอมเลย
มามาเลยครับเอาเลย
คำแรกคำแรก
นี่
โอ้ยอะไรอะ
นี่ สมองสมอง
โอ้ยนี่ไง
นี่
อ๋อโอ้ยระวังร้อนนะพ่อ
สมองหน่อยนี่เอาหน่อย
เดี๋ยวน้ำซุปหน่อย โอ้ย
อืม อี้ก่าเหมาะขนาดอะ มันหอมขนาดนี้มันมีกลิ่นเดียวเผาอะเลยครับนี่ นี่นี่มันยังเกี่ยมมันยังเกี่ยม เนี่ย
มาแหงแก้มมันเหรออันนี้อยู่ตรงแก้มเหรอ
เออนี่ น้องเกี่ยม อืม สุดยอดเลยอ่ะอืม อืมอืม ลิ้น
ลิ้นเหรอ
อืมลิ้นว่ะ
เปื่อยไหม
เท่าเท่าโป๊ะเท่า
โอ้เปื่อยดีมากอืม
โป๊ะเท่า
อันเนี้ยโคนลิ้นมันเนี่ยสุดยอดเลยคุณผู้ชม
นี่ หอมหอมหน่อย ว่าทำไมมันหอมขนาดนั้นโอ้โห
อืมเปื่อย
อืม
เปื่อยดีมาก
โอ้โห สุดยอดเลยอ่ะ
หอมหอม
อืม
เนี่ยนี่ลิ้น เปื่อยดีมากพ่อฉีกเมื่อกี้นี่ฉีกได้เลยอะ สุดยอด
สุดยอดเลยอ่ะอืม
นี่อื้อหือ ลิ้นเนี่ย
อืม
ตรงโคนมันเนี่ยนะครับอันนี้คือสุดยอดเลยตรงปลายบางทีมันอาจจะแข็งหน่อยนะแต่ตรงโคนเนี้ย
อืม
คือที่สุดยอดแล้วครับตรงเนี้ย จัดกับข้าวเหนียวครับ กลิ่นหอมมากเลย อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อจัดก่อนเดี๋ยวค่อยพ่อกินเสร็จไปกินด้วยครับคือไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาที่ป่าไผ่แล้ววันนี้
อืมหอม
อืม
ตัวหัววัว เป็นหูเลย อืม
โอ้ย
เปื่อยขนาดละ
สามร้อยนี่ถือว่าคุ้มมากเลยนะได้ลิ้นตั้งหนึ่งอันสมอง
อืมประมาณสามร้อยจุดเนาะ
สมองด้วยลิ้นด้วยเนื้อตรงแก้มอะไรเยอะนะครับ
เขาเหมือนกันยาก
อืมเขาขี้เกียจแกะมั้ง
อืม
มันต้องแบบต้องเผาต้องอะไรขั้นตอนมันเยอะไม่อยากทำก็ขายๆแล้วก็เงินแบ่งกัน
อืม เอานี้ ตีนี้ ฮะ
อืม โอ้ย ไอที่ขึ้นกล้องนี่คือหอมมากคุณผู้ชม
ปวดท้อ หม้อขนาดแล้วเดี๋ยวเวลาเขาโจ้หัวโวเนี่ยมันจะเวลาเหมือน
ครับ
อืม
ก็มันใช้ไฟตุ๋นไปอ่ะเราก็ไม่ได้ทำอะไรนะครับปล่อยไฟทำงานไป
อืม
ต้องใช้เวลาตุ๋นหน่อย
ให้กินของอร่อยต้องใจเย็นๆ
ใช่
อืม
อืม
อืมอืมสอนเนื้อเกี๊ยมเนี่ย
เนื้อแก้มเหรอ
นี่ เกี๊ยมกับหม้อเลยนี่ อันนี้เป็นก่อน ลิ้น
อันนี้เนื้อแก้ม
ปวดท้อ อืม
เปื่อยดีนะ
สุดยอดเลยอะ หวานเนื้อเนี่ย
อืมโอ้นี่นี่เนื้อเป็นแผ่นเลยเนี่ยแหละเนื้อแก้ม
หวานเนื้อนี่ มาหาจวนเนาะออกมา
ว้าว
เออโทษนี่ นี่
เนื้อแก้มไหมเนี่ยโอ้ยเป็นเส้นเลย
อ่าเธอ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 
อันนี้แหละครับเนื้อแก้ม
อืมอืม อืมมันหวานอยู่ขนาดละอืม พอ
อืมดู เนื้อเส้นๆนี่คือเนื้อแก้มใช่ไหม
เนื้อแก้ม
เนาะ
อืม
เนื้อตรงหัวมันที่เป็นเส้นๆดีๆก็เป็นเนื้อแก้มนี่แหละมั้ง
เนี่ยแหละเนื้อเนื้อหูในลำเนอะมันหวานนะ
นี่คือตรงอะไรบึนบือ
เมียน่ะ
บึนบือจมูกมันเนี่ย
โอ้โทษพอ
โอ้ย
อ๋อโทษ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  นี่ออกแล้วเอาครับนี่นี่นี่โทษ
โอ้อะไรมันนะพ่อกระดูกอ่อนเหรอ
โอ้ อืมอันนี้อันนี้กินได้แล้วเนี่ยนะ
กินได้เหรอ นี่หมดละ
เป็นเป็นมงยงอีกละ โอ้โห
บึนบือบึนบืออันนี้เขาเรียกบึนบือมันนะเนี่ยตรงเนี้ย
นี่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 
มันมีเนื้ออยู่นะพ่อเนาะ
มีกะรู้ในสุดยอดเลยพอนี่
เออ กินเนื้อมันจะหอมครับมันจะไม่เหมือนเนื้อส่วนอื่นนะ
เนี่ย เนี่ย โอ้
แดงๆนี่สุกไหมเนี่ย
ชุกกะโอ้
แต่มันมันเป็นอย่างเงี้ยเนื้อของมันนะเอกลักษณ์ของมันละ
โอ้โทอะไรเป็นเป็นเป็นมือมัน
โอ้กลิ่นมาเลยอ่ะ
เนี่ย
พอได้กลิ่นบึนบือนี่นึกถึงไอ้แกงกระด้าง
ฮะ เนี่ยนะ นี่นี่ครับ
อืมบึนเบอร์
หอม
อ่า
หอมขนาดแล้ว
กลิ่นมันกลิ่นมันไม่เหมือนส่วนอื่นนะ
ไม่เหมือน
เออมันจะออกคล้ายๆลิ้น พวกลิ้นพวก บึนบือเออมันจะ
อืมเอ้ยเหมือนกันอืม
พวกไอ้อะไรนะ
อืม
ไอ้อะไรที่เป็นน้ำน้ำอะไรปากน้ำปากน้ำ
ปากน้ำ
รสชาติมันจะออกแนวเดียวกันครับคล้ายๆกันปากน้ำวัวโอ้นี่เปื่อยเลยตรงเนี้ยส่วนนี้จะเหนียวมากครับแต่ถ้าเราตุ๋นได้ที่มันจะเปื่อย
โอ้ โห
หอม
ปวดท้อง อืม มา สุดยอดเลยวันนี้อืม อร่อยโถ่ เนี่ยเนื้อแก้มมันอ่ะ
อืมเป็นเส้นเลย
เส้นเชี่ยนเนี่ยเนี่ย โอ้โหเนี่ยอร่อยเลย หอมนิ่นุ่มอยู่นะ อืมสุดยอดเลย เหรอ
นี่อย่าให้มาดูนี่เนื้อเนื้อแก้มอ่ะ อืมเนี่ยครับมันต้อง
โอ้เท่านี่
มันต้องมาจับกล้องเนี่ยไม่งั้นมองไม่เห็นชัดนะครับ
อ่า ฮะ นี่เขียนตาเนี่ย
เออ ลูกตาเนาะโอ้โหร้อนๆโอ
โปด้ เท่า เนี่ย
เนื้อมันยังเยอะอยู่เนี่ย
นี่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 
อันนั้นเนื้อเนาะ
เนื้อเนี่ย เอาดูผลเนอะดูมันติดกัน
โอ้ย
นี่
โอ้ยนกอะไรมาเนี่ย
กลางเห็น
นกกระหินใช่เหรอ
เนี่ยพอ
โอ้ย
โอ้ท่อหอน อ๋อท่อในเนื้อตั้งนานเลยเนี่ยนะ เนี่ย
นี่คือเลาะออกได้หมดเลยครับ
เราบอกเลยหมดเลย
เปื่อยมากแล้ว
หอม
เดี๋ยวเลาะเลาะกระดูกออกให้หมดเนาะเอาเนื้อไว้
อืมเนี่ยเอาเนื้อก็เนื้อไปกัน
เอาไปใส่ในน้ำซุปคืนก็ได้นะครับ
อืม อืม อืม
โอ้ เดี๋ยวเลาะกระดูกออกให้หมดครับ
อืมเรากระดูกหมกหมดก่อนนี่ มันจะมีกระดูกละ
นี่อะไร
สมอง
อ๋อนี่
อ๋อมัน
อือหือเป็นก้อนโธ่ เนื้ออ๋อตรงตรงตามัน
นี่ อืมเนี่ย
เนื้อตรงแก้มตรงตาครับ โธ่ ถ้าเป็นปลาช่อนก็นี่ไงเนื้อแก้มมันเนี่ย
เนื้อเกี๊ยวมันปลาช่อนนะ โอ้โห โอ้โห นี่
อืมเดี๋ยว
นี่นี่เกียมนะชุดยอดละ นี่
อืม ทนไม่ไหว เน้น
นี่ครับโอ้โธ่
โอ้ ย
นี่
กินไปเยอะมากยังเหลืออีกเยอะเลยนะกินแล้ว
โธ่ วันนี้เตรียมวันนี้เตรียมตีเลยเนอะ
เต็มที่แล้วเหรอ
ครับวันนี้เตรียมตีเลย
<laughs> อันนี้ก็เอาไปทำอะไรกินก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับอาจจะเอาไปทำบ้าน
เปียงน้ำจิ้มก็ได้แล้วแต่ชอบเอ้า
โอเควันนี้ก็ประมาณนี้ครับขอบคุณสำหรับการรับชมถ้าชอบก็ฝากไลค์ฝากแชร์ไปแล้วครับสวัสดีครับ
ครับครับ สวัสดีครับผมทุกทุกท่านนะครับวันนี้นะครับโจโหวูนะครับผมนี่ครับ